ลภัส แฟมิลี่ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดจ้าสำบายดีกันบ่หญิงอ้อหายไปหลายมื้ออยู่จ้า เนื่องจากว่าคายากทำธุระทางบ้านเนาะจ้าพี่น้อง มาจ้าพร้อมลุยต่อกับพี่น้องละจ้า พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกท่านจ้า ยูทูบเบอร์ทุกท่าน เป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า ขอบคุณ FC หลายๆจ้าที่ติดตามรับชม มื้อนี้จ้าพี่น้องหญิงอ้อทำการให้น้องๆอยู่เรือนเพิ่นพากันขุดไส้ไก่จ้าคลองไส้ไก่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าน้ำไหลมาแต่ไสก็มาโหงอยู่แต่เรือนหญิงอ้อนี่ล่ะจ้า ต้นบักฮุ่งก็ล้มไปหลายต้นแล้ว ก็เลยทำการขุดเพื่อระบายน้ำบ่ให้น้ำมาอังมาหงมาหึมอยู่ในต้นไม้ต้นไหลเนาะจ้า พุ่นละจ้าก็ขุดไปจ้าพี่น้องเบิ่งคลองไส้ไก่เฮาก็สิขุดอ้อมสวนเฮาเลยจ้า เนื้อที่สวนที่เฮาเฮ็ดกันในมื้อนี้จ้ะพี่น้องเป็นเนื้อที่2ไร่จ้าหญิงอ้อแบ่งออกจากนาเนาะจ้าเอามาเฮ็ดสวน ในระหว่างที่น้องๆขุดคลองไส้ไก่กันจ้าหญิงอ้อก็ไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีน น้ำยาขนมจีนของเฮามื้อนี้หญิงอ้อก็นำเสนอ เมนูล้างตู้เย็นจ้าพี่น้องมีอิหยังก็ขนออกมาใส่จ้าก็สิเฮ็ดเป็นน้ำยาไต้จ้าบ่ได้มีตีนไก่บ่ได้มีเลือดจ้าพี่น้อง มีอย่างเดียวก็คือลูกชิ้นปลา อันนี้ก็คือผักที่เฮาเตรียมไว้ที่สิกินกับขนมจีนจ้า เป็นผักกระเฉดน้ำผักพาย แล้วก็กะหล่ำเนาะจ้ะเนาะซอยฝอยๆจ้ะพี่น้องกินกับขนมจีนเข้ากันแรงหลังจากที่เฮาโขลกเครื่องละเอียดแล้วจ้ะพี่น้องเฮาก็ใส่กะทิลงไปเฮาก็เทเครื่องลงไปตามเคี่ยวกะทิให้แตกมันเคี่ยวเครื่องเฮาให้เครื่องแกงออกมาหอมๆเลยจ้ะหญิงอ้อก็สิหยอดน้ำปลาแดกลงไปนำเด้อจ้ะจักหน่อยเทิงใต้เทิงลาวผสมปนเปกันไปละจ้าพี่น้อง นี่จ้ะเบิ่งหน้าตาข้นดีบ่จ้าพี่น้อง ก่อนที่หญิงอ้อสิเติมกะทิข้นๆลงไปเพิ่มอีกจ้าหญิงอ้อบ่ค่อยเน้นใส่หางกะทิเด้อจ้าพี่น้องขนมจีนก็เลยค่อนข้างที่สิมันแซ่บจ้า นี่จ้าผักพายหญิงอ้อก็เอาไปลวกก็มีจ้าหรือว่าผักกันจ่องบ่จ้าพี่น้องที่เพิ่นเอิ้นอีกชื่อหนึ่งเนาะนี่ก็ผักกระเฉดน้ำกะหล่ำเฮาคือเก่าใส่ลูกชิ้นปลาลงไปก็เริ่มน่าทานแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้าเส้นขนมจีนของเฮาก็เส้นน้อยเหนียวนุ่มบีบใหม่ๆสดๆจ้าเนื่องจากว่าอยู่บ้านหญิงอ้อเขามีโรงขนมจีนเนาะจ้าบีบกันใหม่ๆสดๆเฮาก็กินกันแบบนี้จ้าแซ่บๆเลยจ้าพี่น้อง ใส่ขนมจีนไป2จับราดด้วยน้ำแล้วก็ลูกชิ้นเน้นๆเลยจ้าพี่น้องจ้านี่จ้าเฮากินกันจ้าหลังจากน้องๆมากินกะแต่ละคนก็หิวกันละจ้าอันนี้สาวจอยแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จ้าพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็ลูกชายบักคำคูณหญิงอ้ออันนี้ก็จิกโกหลวงจ้าพี่น้องน้องชายหญิงอ้อเด้อจ้าพี่น้อง แต่ละคนเพิ่นก็สิมีช่องทางของเพิ่นในการติดตาม ฝากไปติดตามน้องๆนำแหน่ก็แล้วกันจ้า นี่จ้า ก็สิกินกันอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง แซ่บนัวหลายจ้า ของยายอ้อก็จานบักใหญ่จ้าพี่น้อง คราวเดียวเบิดจ้า ไวปานตั๋วจ้าพี่น้อง นี่จ้า เบิดเกลี้ยงจ้า พุ้นสาวจอยเพิ่นยิ้มใส่กล้องสวยๆ จ้าพี่น้อง แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ อันนี้บักคำคูณจ้า ผักก็เกือบเบิดถาดจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้าพี่น้อง กิจกรรมในมื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายจ้า ก็สิประมาณนี้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ จ้าที่ติดตามรับชม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สวัสดีจ้า